โอ้โห ถือว่าสุดยอดใจชื้นแล้วสำหรับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับ KDB คิวเดอบรอยน์ comeback นะครับ กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แต่ยังไร้เงาฮาแลนด์แล้วก็เจเรมี่โดคูนะครับ ล่าสุดแมนซิตี้ได้ข่าวดีนะครับ เมื่อเควินเดอบรอยน์กลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งระหว่างที่สโมสรเตรียมทำศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย โอ้โห เห็นหน้าเดอบรอยน์แล้วก็ใจชื้นเลยนะครับ เราต้องบอกว่าดาวเตะชาวเบลเยียมคนนี้ลงฝึกซ้อมที่ King Abdullah Sports City Complex เมื่อคืนวันจันทร์ รวมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆหลังจากเจ็บแฮมสตริงไปตั้งแต่เกมเจอเบอร์ลี่ในนัดเปิดฤดูกาลจนต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับยังไงก็ตามเจเรมี่โดคูแล้วก็ฮาแลนด์ยังขาดการฝึกซ้อม และจะพลาดเกมรอบรองชนะเลิศที่ซิตี้จะเจอกับอุราวะเรดไดมอนด์ในคืนวันอังคารนี้ เหมือนกับเดอบรอยน์ที่ยังมองว่าเร็วเกินไปที่ลงสนามนะครับทางแมนซิตี้ครับเรียกตัวเดอบรอยน์ติดทีมเพื่อลงแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแต่คาดว่าเขาจะเดินทางในฐานะกัปตันทีมเท่านั้น โดยแมนซิตี้ตั้งเป้าคว้าแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วย เดอบรอยน์ยังไม่น่าพร้อมลงเล่นนะ โดยนัดชิงชนะเลิศหรือนัดชิงที่3เนี่ยจะมีขึ้นในวันศุกร์ แต่การกลับมาฝึกซ้อมของเขาถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเลยสำหรับแมนซิตี้ แมนซิตี้ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 6 นัดในศึกพรีเมียร์อังกฤษครับ ดังนั้นการที่เดอบรอยน์กลับมาซ้อมได้ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับ โอ้โห นั่นเลยครับ อาวุธหนักอาวุธแรงอย่างเดอบรอยน์จะกลับมาแล้วครับหลังจากห่างหายตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลครับ ไม่เจอหน้าเขาเลยครับแมนซิตี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์ตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับมาซ้อมก็ใจชื้นแหละ ใจชื้นไปครึ่งหนึ่งครับทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับการที่เดอบรอยน์กลับมาซ้อมได้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเลย จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม